รีวิวให้เห็นกันไปเลยนะคะ ว่าใช้งานได้จริงสวัสดีค่ะ เซลล์ฝนกลับมาแล้วค่ะ กับรถเข้าใหม่นะคะ เป็น toyotaporte นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเรียก Porte Ponte อะไรสักอย่างนะคะ คันนี้เป็นรถนำเข้านะคะ 32 เอกสารครบถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะ เป็นเครื่องเบนซินนะคะ 1.5 VVTi ค่ะ ปี 2011 ค่ะ ฝนพาเข้ามาดูด้านในค่ะ ว่าด้านในนะคะจะน่ารักขนาดไหนนะคะ อารมณ์เหมือนนิสสันคิวมาประมาณนั้นนะคะ แต่คันนี้เป็น Toyota นะคะ แอร์เป็น manual เกียร์เป็นออโต้ใช้งานได้ปกติค่ะ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับธรรมดานะคะ เป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ ประตูด้านคนนั่งเป็นสไลด์นะคะ ด้านคนขับเป็นเปิดธรรมดางงไหมงงเหมือนกันนะคะ เพิ่งเคยเห็นคันแรกเหมือนกันนะคะ จากชีวิตการเป็นเซลล์มา ด้านหลังก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้นั่งได้จริงนะคะ ขาไม่ติดฝนลองให้แล้วนะคะ เดี๋ยวทำสปาหน่อยสวยแน่นอนค่ะ ด้านเบาะคนนั่งนะคะ จะเป็นเก้าอี้ไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ฝนไม่แน่ใจว่าติดมาตั้งแต่ศูนย์หรือว่าลูกค้ามาติดเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จะเป็นเบาะสีเดียวกันหมดเลยนะคะ ตัว เก้าอี้ไฟฟ้าเนี่ยจะใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เซลล์ฝนลองให้แล้วทั้งขึ้นและลงนะคะ และสามารถถอดอ่ะเขาสามารถถอดแล้วเข็นไปได้เลยลูกค้าฝนว่าคุ้มนะดีนะ เพราะว่าแค่ตัวเบาะอย่างเดียวก็น่าจะหลายบาทอยู่นะคะ อันนี้เซลล์ฝนก็ลองนั่งให้นะคะ น้ำหนักตัวก็ใช้ได้อยู่นะคะ ประมาณนึงนะคะ หนักกว่านี้ฝนคิดว่า